ผู้ประพันธ์เพลงชาติไทยในปัจจุบันคือใคร เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จักเหรอ
ไอเพลงอันนั้นมันคืออะไร
ปั๊บโปเตโต้ปั๊บโปเตโต้
เป็นส้นตีนอะไรเนี่ยไม่พูดแหละ
สวัสดีไง
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคลิปเลยอ่ะเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ของสังคมไทยแล้วก็ต้องสวัสดี
ต่อไปคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นสวัสดีแต่ละประเทศไป
งั้นวันนี้ประเทศอะไรก่อนเลยตะบอล
ประเทศไทยเลย
มาประเทศก็บอก
กูจะคอยดูประเทศไทยเลย
มันไม่ได้คิดไง
เริ่มจากประเทศไทยเลย
เริ่มจากประเทศไทยก่อนว่าอาทิตย์หน้าไม่ได้คิดภาษา
ได้หมด Hello Hello
อาทิตย์หน้า Hello
โอเคนี่คือรายการครัวอะไรอ่ะ วันนี้นะครับผมมาเป็น เฮ้ยโอ้โหเกือบยาวแล้วตบไม่ยาวเมื่อกี้
มึงจะทักทำไมวะ
ปกติเราทักว่าตบยาวเกินไปไง อันนี้ทักว่าเฮ้ยตบไม่ยาวเลย
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลสติ๊ก
คือกูงงจริงอ่ะเมื่อกี้กูงงจริงมากกูงงมากเลยอ่ะ
คงจริงเหรอ
เฮ้ยงงจริงงงจริงๆเลย
มาหากินอยู่ในเมืองไทยด้วย
ว่ามีเมียรักใช้อะไรลูกสาวเรื่องกันสองไอ้ใจรักสู้อีโอล่าโยธาเก๊กจับ
เจ๊จับไปนี่เลยเหรอ
ไกลมากเลยนะ
เอานี้ควรแหละก็ได้เห็นไปหลาย EP ที่เราจะมีเกมอะไรมาเล่นกัน วันนี้เช่นเดียวกันเรามีพิธีกรแสนสวยรูปร่างดีสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว
ยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงนี้
สเปคเลย
ดูท่าคนมากอ่ะดูดิ
เฮ้ยนี่ดูบุหรี่กระท่านี้เยี่ยมกระท่าเยี่ยมกระท่านี้นะ
เดี๋ยวด้านนี้
วันนี้พิธีกร
เย้
ดูดีดู
ครับ
ขอเสื้อหน่อยหนาวหนาว
แล้วทำไมกูถอนง่ายยังไง
ยอมง่ายอ่ะ
เราอย่าไปยอมเลย
ครับผมวันนี้นะครับก็จะมีมาทำกับข้าวนะครับ แบ่งกันเป็น 3 ทีมนะครับทีมละ2คนนะครับแล้วก็จะมาจับฉลากกันนะครับเลือกเมนูคนละ1เมนูนะฮะใครได้เมนูอะไรไปครับก็ไปทำอย่างนั้นนะครับก็กติกาก็จะมีอยู่ว่า
อย่าเจ๋งว่ะ
มึงต่อสิอย่าเพิ่งภูมิใจสิ
กติกาก็มีอยู่ว่านะครับ
ว่า
ถูกแล้วระหว่างที่ทำไปนะครับ ผมก็จะมีนี่เลยนกหวีดนะครับถ้าผม
ผม
อะไร
เฮดแฮ แล้วอะไรตอนนี้ถ้า
สีดำ
เหรอ
มึงต้องเก่งกันเนี่ยหลับเลยเนี่ย พลาดเลยนะครับผมระหว่างที่แข่งกันไปนะครับ ผมจะมีนกหวีดคอยมาเป่า หยุดขั้นเกมนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนคู่ แต่ผมจะมีคำถามเข้ามาถามก่อนที่จะออกไป ถ้าคุณตอบถูกคุณทำต่อเลย แต่ถ้าคุณตอบผิดคุณเปลี่ยนคู่ทันที
แสดงว่าใครตอบเสร็จ
กูต้องเปลี่ยนคู่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยน
เปลี่ยนทีม กูนึกว่าจะต้องเปลี่ยน ฟังดิกูนึกว่าจะต้องกูนึกว่ากอไก่กอไก่
แป๊บนึงมึงอย่าไปทำท่าต่อยแบบเมื่อกี้มึงต่อยคนนี้ คู่ต่อสู้แม่งไม่ต่อยอยู่
โดนกดยับ
เหมือนไอ้นี่ไงเบสเมทัลไง เอ้าถ้าเกิดแสดงว่าใครทำเสร็จก่อนก็ชนะไปเด็กทีมนั้น
ถ้าใครทำเสร็จก่อนก็ชนะไปใครทำที่โหลก็แพ้ไป
มีอะไรบ้างครับเมนูนี้
มีพะโล้มีขาไก่แอนต้มยำ
มีแอนให้ด้วยนะ
เฮ้ยทำไมทำธรรมดาจังเลยวะทำยังไงให้มันดูไม่อาหารแบบไม่ธรรมดา
เช่น
ตีลังกาทำไงดิวมึงก็ทำไปดิ มันยากอะไรอ่ะ
ไม่วันนี้เราทำเป็นวุ้นเพื่อน
วุ้นเหรอ
ใช่
กูไม่รู้ดิ
มาจอดรถปุ๊บเขาหยิบสูตรให้ใส่นกหวีดแขวนเดินมาพูดเลย
กูว่าลืมเหมือนกันกูลืมเหมือนกัน
ขอโทษเมื่อคืนกูสับภาพไปหน่อย
เป็นวุ้นเป็นวุ้นทั้งหมดเนี่ยให้เค้กต้มพวกนี้เป็นวุ้น
อ๋อโอเคนะครับเกมอาหารทุกอย่างนะครับทั้งหมดทุกเมนูเลยนะครับผมที่รังสรรค์มานะครับเราคิดกันมาตั้งนานเนี่ยครับผม
รังสรรค์มาตอนไหน
เมื่อกี้มุกกูเกือบฮาแล้ว
อุ้ย
พอบอลทับปุ๊บเนี่ย
เรียบร้อยเลย
เอามา ตอนสัง
คนที่ใส่ยิ่งใส่ยิ่งเตี้ย แล้วก็ใส่แล้วก็ย่อไปเรื่อย
โกโดน่า
อ๋อไม่
กลัวโกโดน่า
เป็นเชิงมวยเขาไง
คู่เราสู้จะล้มมันก็ก้มอย่างงี้ไง เราก็ใส่หน้าอย่างเดียวเลย
อ้าวมาจับคู่ก่อน มาขอที่จับคู่หน่อยครับ
กำแบ
เอ้ยกำแบดิเออ
มากำแบกำแบ
ไอ้เหี้ยนั้นมันจับฉลาก
กำแบ
เดี๋ยวมึงพูดอะไรสักคำมึงไงเนี่ยแต่มาขอเสื้อเขาก็ไม่พูด
เดียว
กำแบกำแบ
ชิบเป็นเรื่องแล้วไง
เรื่องไม่ง่ายเรื่องแล้วโอ้ยดีใจว่ะเฮียมีจะเป็นเรื่องแล้วกำแบ
ไอ้คนดีใจ
จ่าจงไหน
ไอ้นี่ก็ชอบ
อย่างนี้
ไอ้นี่ดีใจไอ้นี่หนักใจ
ทีนี้ต้องมาดูกันว่าใครจะได้เมนูอะไรอุ๊ด
ขอเมนูหน่อยครับเราจะมาดู
พับเลยพับ
แล้วก็ทำกันก็ได้
ครับแล้วก็มาสุ่มหาทีมที่จะได้เมนู
เฮ้ยไปกดเปลี่ยนหน้า1 2 3 1 2 3 1 2เฮ้ย1 2เฮ้ย
ผมก็ไม่ทัน
เกือบไม่ทันอะไรแค่เปลี่ยนหน้า ใครก็ทัน
จริงปะเนี่ย
เร็วไป
ส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งทีม
มึงเลย
ได้
ส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งทีม
มึงจะนอนกับกูอ่ะ
อ้อนไง
ทีม มันจะทีมละหนึ่งคนก็ไม่นะ
ไม่
คนละเล่นมุกอยู่แล้วก็คุย
คนละหนึ่งทีมคนละหนึ่งทีม
แล้วทำไมเวลาเขาต่อยมึงต้องพูดเลย
ก็มันจะต่อยตอนที่กูพูดผิดไงต่อยตอนที่กูพูดผิด
ก็ต่อยที่นึงออกคำนึงอ่ะ
เราได้เมนูพะโล้ยายนง
ต้มข่าไก่ยายโป๊ดโอ้ยายโป๊ดต้มยำกุ้งของใคร ของใคร
ไม่มีของใคร
ของยาย
มีของใคร
รู้สึกมันไม่อยากโดนต่อย
อยากพูดแหละ
อ้าวอู้จัดการ มึงอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อลืมชอบลืม
ตัว
กูชอบลืม
ใครจะเป็นทีมแรกดีกว่า
เฮ้ยกูทีมแรกไง
ใช่เหรอ
เขาออกมาก่อนไงกำแบออกมาก่อนคู่แรกไง
ใช่
แล้วกู
ได้เสียงกรรมการ
อุ้ย ไม่อยากเถียงมึงแล้ว
เขาไม่รู้ไปทำได้เขา
อยากเล่น
ไปมาสิ
ดิจิตอลดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ทีมสองก็นี่
ตัดหลอนไปหมด
โอเคเรามาดู insert สวยๆจากบิ๊กกี้
อันดับหนึ่งครับคนแรก
insert ที่พวกท่านจะได้รับชมที่พวกท่านจะได้รับชมรับชมรับชม กูแค่พูดผิดนิดเดียว
รับชน
insert จะมาจากบิ๊กกี้นะครับ
พร้อมกันไหม
พร้อมครับเราจะสูบไปด้วยกันกับพี่
สู้ไปด้วยกัน
ถ้าพร้อมแล้วก็
วิ่งเป่าดังจังวะ เป่าดังจังวะ
เป็นคนแรก
ดีกว่าบิ๊กดีกว่า
ไม่กล้าเป่าดังจริงๆแล้วอ่ะ
เอานี่ไงนี่ทำพะโล้เหรอ
พะโล้ยนงพะโล้ยนง
ขาหมูขาหมู
พะโล้ยนง
เคี่ยวนานขนาดไหนอ่ะ
เคี่ยวไม่นานหรอกพี่เบิร์ดยังไวแค่แป๊บเดียวเอง
ไม่ใช่เคี่ยวฟันอย่างนั้นนี่ไงทีมกูดู
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มาถึงด้วยพี่มีนแบบว่างุ่นงานหาวัตถุดิบทำอาหารเล่นมุก
จ้า มึงไม่เห็นตอนกูกุ้มใจอ่ะตอนจับกูได้มัน เอาใส่ตำ
อย่าลืมนะกติกาคือใครทำไปก่อนชนะนะ
เฮ้ยมีเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
คำถามครับมีคำถามครับจะเล่นต่อหรือไม่ครับจะเล่นต่อหรือไม่ครับ
อะไรนะ
อะไร
อะไร
ไม่
มีคำถามครับจะได้ทำต่อหรือไม่ครับ
หมู่เลือดที่มีน้อยที่สุดของคนไทยคือหมู่เลือดใดครับ
กรุ๊ปเลือด AB negative
ถูกต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับพอดีเรียนศูนย์ศึกษามาตอนป .5 ครับพอดีเป็นหัวหน้าห้องด้วยแล้วก็
อยู่ในวิชาชีวะ
ถูกศึกษาไอ้อ้วนไอ้ควาย
กูไม่เกี่ยว
อย่างนี้ถ้ามันตอบถูกตลอดมันก็เสร็จคนเดียวเลย
ใช่ก็ใช่สิครับความรู้รอบตัวคุณมีหรือเปล่าครับ
ถ้าถูกจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคงถุยเขาไม่
นี่มีประโยชน์แล้วใช่ไหม
ดี
A B เมื่อกี้ตอบ A B ละมั่งเล่นมุกไง
โอเค
เล่น A B มันจะถูก
ได้ทั้งตลกได้ทั้งความรู้แม่ทีมนี้มันเจ๋งจริง
อย่าลืมครับผมเดี๋ยวเบอร์ขึ้นตรงนี้เลยโทรได้เล่นตามงาน งานบวชงานแต่ง
อะไรไปโชว์ความรู้นะ
ใช่ A B negative ต้องครับเด็กงานจบ
เฮ้ยแล้วครับรับคิวเท่าไหร่อย่างงี้
คิว60,000พอ
โอ้โห
60,000ก็เยอะไป
เกษียณได้ไวกันเลย เกษียณกันเลยดีกว่า
อ๋อเขามีแถมผงชูรสให้ด้วยเหรอ
ครบเลยก็คือซื้อนี้ไปทำพะโล้กินได้เลย
ก็คือต้องใช้แหละตอนแรกบอกไม่ใช้ไง
ไม่ใช้ใช้แค่นี้พะโล้ไอ้นี่รสดี
มันก็ต้องใช้เหมือนกันต้องมี
เฮ้ยทำอย่างนี้เลยเหรอ
ได้แล้ว
แล้วทำไมมันตอนให้เรากินแล้วมันเป็นแบบว่าสีดำๆได้อะ
แล้วไอ้นี่ไงซีอิ๊วดำ
อ๋อ
เอาละครับคำถามต่อไปครับ
ร่างกายของมนุษย์มีกระดูกกี่ชิ้น
อุ้ยทุกความศึกษา คุณ
ต้องเรียนมาว่าเอาทีมอื่นมาทำเลยดีกว่าว่า
ขอตอบ600เลย
600เลยเหรอ
แม่พิษ พิษตอบคือ206 ชิ้น
โอ้ไปอ่านจากหลังก่อนไง602ไง
แล้วทีมนี้ทำอะไรอะทำอะไรไม่บอกบ้างเลยอะ
บอกไปแล้วใส่เห็ดจะเตรียมของไว้ก่อนแล้วก็ลอยบึ้มทีเดียวเลย
ใช่เราจะไม่จุ่มขึ้นจุ่มลง
ใช่
แล้วกูหิวน้ำบ้างเลยป้อง
ตา
เฮ้ยกูจะดูซิว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่า
เฮ้ยจมูก
เฮ้ยกูจะดมซิมันเปรี้ยวไหม เฮ้ยถูกแล้ว
ไม่ใช่ถูกปากนี่
เอากูไม่กินกูจะอาบน้ำ
เฮ้ยไปได้จากไหนมา
ไปซ้อมมา
ดีดีดี
เฮ้ยกรรมการรีบถามนี่อยากไปคุยกับพวกข้างหลัง
ดูไม่สนุกอ่ะ
ทำไม่ถูกเลยว่ะ
อธิบายนะว่าทำอะไรก่อน
หั่นไก่อยู่ครับหั่นไก่ครับตอนนี้จะเตรียมของที่เสร็จทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยจุ่มน้ำเสร็จเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เอาละครับคำถาม
265
ซี่
ว้ายไม่ใช่ฟันพ่อมันแม่มึงไม่ใช่ฟันพ่อมันแม่มึงจะมาดู
มันสูจะไว้
มันเรียกว่าซี่
ทองไตรลงใช้ครั้งแรกรัชกาลใด
ไตรลงด้วยอ่ะไตรลงคือสามสีอ่ะเริ่มจากจักรีเริ่มต้นที่2,500เริ่มขึ้นจาก 2,350
รัชกาล
มันจะเก่งซะแล้ว
ไอ้พวกกับพศ
รัชกาลที่7ครับผม
ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์หรอก
ที่ถูกต้องคือรัชกาลที่6
ไปทีมมึงที่เอาทำดิ
ขาไก่กู
วันนี้ดูชิวนะเนี่ย
เขาสบายโอ้ย
ต้มยำต้องใส่พริกใส่อะไรเปล่า
ต้มยำอ่ะไม่ใส่ผมไม่ใส่ครับ
พริกแห้ง
เดี๋ยวก็ใส่ทีหลังครับ
โรยหน้า
ตำเปล่าต้องตำเปล่า
ไม่ต้องตำไม่ต้องตำครับไม่ต้องตำโอเค
ดาวเคราะห์ดวงใดนะครับมีขนาดเล็กที่สุด
โคตรง่ายจ้ะบอล
ดาวเคราะห์
วงโคจรเราอ่ะง่ายเลย
อยู่ในระบบสุริยะหรือเปล่าอยู่ในระบบสุริยะหรือเปล่าคำถามนี้คำถามเมื่อพศที่เท่าไหร่
ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อน
คำถามอัปเดตปะเนี่ย
อัปเดตหรือเปล่า
เดี๋ยว มึงเปิดทำไมเปิดซาฟารีทำไม
เปิดทำไม
ดูว่า2,000เท่าไหร่แล้ว
ดาวอังคาร
ดาวอังคารใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าโลกอีกนะ
เริ่มเลยนะ
จันทร์
ใหญ่กว่าโลกอีกนะ มึงดูเนี่ยกูให้มึงเฉลย
เนี่ย
พอได้โทรนานได้
อาจารย์เขาเฉลยดาวพุธ
คำตอบนะครับดาวที่เล็กที่สุดในสุริยะจักรวาลนั้นก็คือดาวพลูโต
ไม่อัปเดตครับพลูโตนี่หลุดในระบบไปแล้ว
ก็กูไปเข็นมาไงย่า
เข็นพลูโตเข้ามาใกล้เรา
เอารถน่ะลากค่อยๆลากมา
ผมเชื่อคุณคุณเป็นทำต่อเอาไป
ไป
ตาที่ไม่อ้าม
กูเริ่มทำนานแล้วเนี่ย
ขออัปเดตหน่อยอัปเดตเป็นไงบ้างวะตอนนี้
ดาวพลูโตคือดาวที่ตัดออกนอกระบบสุริยะจักรวาลแล้วเพราะไกลเกินไปเพราะก็แล้วก็เล็กเกินไปด้วยน่าจะเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวเคราะห์มากกว่าหรือว่าดาวบริวาร
ดาวแคระขาว
นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่มาชมกันนะครับผมหอดูดาว
จำลอง
ชอบเป็นคนชอบดวงดาว ผมอยากเห็นคำถามต่อไปของคุณเลยครับผมคุณครับ
ไอ้ของเราแม่งได้
ให้ดูเวลาก่อน
แอมของเราทำอาหารง่ายมากเลยไม่มีอะไรต้องทำเลย
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวปรุงเสร็จก็รอตุ๋น
เราก็รอนั่นคือความโชคดีของเราครับผมดวงดาวบริวารมาโคจรดวงกันโคจรกันแล้วมันกลายเกิดเป็นดวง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 นี่ ถ้าเกิดไปเกามันจะลาม มันจะลามขึ้นมาเหมือนกับบอลเนี่ยเกาดวง
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นมันทะเลน้ำแล้วมันเปิดฝา
ไอ้นึกว่ามีใครเห็นเลย
เรื่องทำเขินอะ
กูนึกว่าไม่มีใครเห็น
เทน้ำไม่เปิดฝา
เกาดวง
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ปรุงแล้วก็จบ
เปลี่ยนเลยเราน้ำเดือดแล้ววันเราน้ำเดือดนะครับ
มา
ได้เลย
ได้หมดได้หมด
ทำงั้นมันก็ไม่เดือดไง
ชนชาติใดเป็นชนชาติแรกที่เดินเรือ
อุ้ย
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้เลยอันนี้กูโง่เลยอ่ะ
อังกฤษอ่ะเขาก็เนี่ยเขาก็เดินทางเดินเรือไปหาหมู่เกาะต่างๆอ่ะ
เมื่อเขาล่าอาณานิคมใช่ไหม
เขาตอบอังกฤษ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คืออียิปต์
อียิปต์
อียิปต์
อียิปต์เขาพา
ใช่เมื่อก่อนเขาเอาเรือมาสู้กันด้วย
เข้าใจผิดมาตลอดนึกว่าปอบที่ไหนได้เขาเป็นนักเดินเรือ
ร้อยใช่ไหม
ตาใครเนี่ยตาใครเนี่ย ไม่หมายถึงว่าตาใครคนนี้เอาไปด้วยนะ พาไปอยู่กับยาย ตาคนนี้
ต่อไป
เฮ้ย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 
ไม่มึงชี้
อะไร
ไปยกของเขา
อะไรจากมาองคุลิมานอาไม่ ตัดนิ้วห้อยคอไปหมด
นิ้วกูเฉยเลยมาต้องพาไก่กันต่อ
ป้องเคยแอบดูหมาติดเป้งกันนะ
ไม่ต้องแอบไม่ได้อยู่ดีมาถามเรื่องหมา
แบบไปดูว่ามันติดกันยังไงอ่ะ
อ๋อเคย
เป็นยังไง
มันเอาอยู่ใช่ไหมจะเอาตัวใจแม่งหันไปแต่แม่งเสียบอยู่นี้แต่แม่งพลาดไปข้างหลัง เจาะกับอีนี่แล้วอยู่อย่างนั้น
ใช่
จริงเหรอ
อันนี้ก็ล็อก
มันไม่ใช่เกิดการบวมข้างในหรืออะไรเหรอเวลาที่หมาติดกลิ่นแล้ว
ก็ล็อกด้วย
ของคนเราฮะถ้าเป็นคนเรามันเสร็จแค่วิสองวิหมาเสร็จเป็นนาที
ปืดเรื่อยๆปืดเรื่อยๆปืดเรื่อยๆถ้าเกิดใส่แก้วดื่มกินอร่อย
อร่อยเลยเป็นเวย์โปรตีน
น้ำหมา
เป็นเวย์โปรตีนกันเลยทีเดียวบอกเลย
สวัสดีเคยชิมไหม
เคยทีหนึ่ง
ปลาเล่มปลาเล่ม
เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ผู้ประพันธ์เพลงชาติไทยในปัจจุบันคือใคร เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จักเหรอ
อ้าวอย่างนี้อันนี้ง่ายนะ
เคยดูเขาออกรายการจนแต่ลืมชื่อเขา ไอเพลงอันนั้นมันคืออะไร
ปั๊บ โปเตโต้ปั๊บโปเตโต้
ไอโต้แต่งเหรอไม่รู้ว่า
นึงนะคิดอยู่
ให้บองคิดให้บองคิด
กลับไปหา
ปั๊บโปเตโต้
ไปมึงออกไปซะปั๊บโปเตโต้มึงออกไปซะ เราของเรามา
เอาฟังคำตอบก่อนคำตอบก็คือพระเจนดุริยางค์
ไม่ใช่ปิติอะไรเหรอ
ปิติวาทยากร
ปิติวาทยากร
สปอน
พ่อไง
โอน่ากี่ซับแล้วโอน่ากี่ซับแล้ว
6 ล้านซับ
จริงๆของล้างแต่ปีที่แล้วแล้ว อันนี้คือเดือนมกราแล้ว แต่ว่าเราถ่ายตอนนี้ไง คนดูให้ดูเขาพิมพ์ว่าโอ้ยคลิปตุนคลิปตุนโอ้ยคลิปเก่งจังเลย
ก็ต้องตุนไหมล่ะ
ตุนไหมล่ะฮะ
แต่ชอบสุดนะชอบสุดตอนที่เราลงคลิปไปเที่ยวไปบ้าเต็นกันแล้วถามว่ายังอยู่ไหม ชอบสุดชอบ
อยู่ที่นู่นอยู่
จะไปหายังอยู่ไหมจะไปหา
production ดีจัง
เรากลับบ้านแล้ว เราลงที่2 อาทิตย์
พี่ยังอยู่ราชบุรีอยู่ไหม
แต่ต้องบอกนะทุกวันนี้อาชีพ production เป็นอาชีพที่ทุกคนใครๆก็จับสัมผัสได้ TikTok ก็ทำให้ทุกคนตัดเองได้แล้วเรื่องแล้วก็ไม่ต้องด่ากูคลิปตุนอยู่แล้วเพราะก็ทำอย่างนี้มาตลอดรายการใหญ่ๆรถชิงล้านเวิร์กพอยต์อะไรก็ได้นี้หมด
มันเป็นระบบการทำงาน
ถูกต้องนะครับผมไอ้คนที่ทีมคลิปตุนอยู่อ่ะ ไอ้เหรอ
หนองคายเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบมึงจะไปเที่ยวปลายเหรออะไรเงี้ยไม่แล้วทำไงต่อวุ้นเนี่ยกูอยากรู้
ไงเดี๋ยวเราจะ
ผงวุ้นเขาต้องเคี่ยวด้วยไม่เหรอ
ใช่ใช่นี่ผงวุ้น
แล้วคุณปิดไฟแล้วอ่ะคุณทำไงอ่ะ
นี่มันยังร้อนอยู่เฮ้ยมันต้องเคี่ยวกับไฟนะผงวุ้นอ่ะมันต้องเคี่ยวกับไฟนะต้องเคี่ยวกับไฟนะบอลนะ
เดี๋ยวก่อนกล้องไม่เห็นทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไม่เราจะเอาน้ำใส่
คือทำวุ้นแค่นี้
ใช่แล้ว
วุ้นแค่ในถ้วยนี้
ใช่แล้วเอาหน้าเอากุ้ง
เอาเครื่องในมันอ่ะ
เครื่องมัน
โรยข้างบน
ไม่ถูกสักอันเลย
ไอ้เด็กกูช่วยอยู่เนี่ยทีมมึงเนี่ย
มาตึกแก๊สนะ
ทีมใครเนี่ย
ไอ้กูทีมป้อง
อ้าวแล้วใครทีมเดิมมึงอ่ะ
ไอ้บิ๊กผม
อ้าวแล้วมึงไม่ถืออ่ะ ไอเราก็สนิทกันไง
ติดชนคุยพี่คนเนี้ย
อ๋อเราทำวุ้นแค่ถ้วยนี้
ไม่เดี๋ยวเราเอาข้างใน
มันเขาเอาน้ำมาโรย
ไม่ใส่เครื่องไม่ใส่
อะไรเคี่ยวเปล่า
วุ้นแล้วนี้
ระวังแก้วแตกนะอันนี้วุ้นยังเนี่ย
ยังก็เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นปุ๊บก็เป็นวุ้นเลยโอเคเดี๋ยวเราพอเซตตัวเสร็จปุ๊บเราก็เอานี่ไปวางไว้ข้างบน
แสดงว่าทีมนี้เสร็จแล้วเสร็จเป็นทีม
ยังไม่เสร็จนะใช้ตู้เย็นยัง
ไม่เสร็จเฮ้ยเราเอาถังน้ำแข็งมา
ตอนนี้จะเอาแช่แล้วข้างในมีน้ำแข็งเยอะๆมากมายน้ำแข็งแห้งน้ำแข็งเปียกน้ำแข็งเหลวน้ำแข็งละลายเราทุกน้ำแข็งก็จะเอามาหมดเลย
ใช่
นะครับผมแต่ว่าน้ำแข็งสเก็ตไอ้ป้องเอาไปแล้ว
เอาไป
ไอ้ป้องคุยอยู่ไอ้ป้องไม่บู้มึงดูด 6G คนเดียว
มึงบ้าไหมเนี่ยพี่
มันหมดกระดาษริมนึงอ่ะ
อันนั้นมึงเหรออันนั้นมึง
เฮ้ยที่ได้ข่าวนั่นมึงไม่ใช่ไอ้ริมนึงเนี่ย
เรามาเล่าอะไรตรงนี้แหละ
เดี๋ยวอันนี้คือ
สปอนเซอร์ยังสปอนเซอร์ยัง
ใช่ไหม
สปอนเสร็จแล้ว
แต่เสร็จแล้วก็มีคำถามปิดท้าย
มีคำถามปิดท้ายนะครับ
ตอบผิดจะไม่ได้คะแนนอะไร
ใช่
อยาก
ยอม
มาตัดสินอะไรอยู่เนี่ย
กติกาใหม่
เอาเฮ้ยมีคำถามอ่ะกลัวไปแช่ก่อนได้ไหม
ได้เต็มที่
โอ้
ใจดีเหลือเกิน
ถามว่า
เว้
ว่าถูกแล้ว
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะมึงเนี่ย
ผักเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์เคยรู้จักคืออะไร
อุ้ยผักรู้มาว่าผลไม้เนี่ยกล้วยอะไรอย่างเงี้ยผ่านการแปรพันธุกรรมมา
ผักนี่เห็ดผักไหม
เห็ดคือเชื้อรา
เห็ดคือเชื้อรา
แล้วผักอะไรอ่ะ
เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์เคยนี่มาขอตอบมักกะลีผลครับขอตอบมักกะลีผลครับ
โอ้
คำตอบก็คืออุ้ยอามเฉียดนิดเดียวเองคำตอบก็คือถั่ว
ใช่
ไม่เฉียด
มา
มังกะลีมันก็แค่ถั่วเองนะ
ถั่ว
แค่เราก็ไม่คิด
ถ้าตอบก็จบแล้วถั่ว
เก่าแก่ถั่วเก่าแก่
เอาออกเลยเอาออกเลยดิ
ถั่วเก่าแก่
พอแล้ว
ไอ้แท้เก่ากลัว
ไอ้โอ๊ตไม่มีอะไรร้องไก่จ๋าด้วย
ไก่
จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
กูทำเสียงไก่ไง
ก็มีแฟนคลับไก่ไม่ได้เหรอ
เราพูดเป็นอะไรวะ
เพลงพูดถึงไก่ต้องมีแฟนคลับเป็นไก่ด้วย ยังไงก็ไม่เดือด
เลยโอ้โหนานแล้วเนี่ย ตอบไม่ถูกได้ออก
ฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคือถ้วยฟุตบอลอะไร
ไม่รู้ฟุตบอลโลกเหรอ
ฟุตบอลโลก
มาถ้วยของฟุตบอลเลยอะ
โทรหากูได้นะ
โทรได้โทร
จริงไหมเนี่ย
จริงถามได้ครับถามได้ครับกรรมการให้
โหลว่าไงกูเพิ่งตื่นเนี่ย
ยังไม่ติดเลยยังไม่ติด
โหลอะไรดิว
เฮ้ยเนี่ยกูกำลังเล่นเกมอยู่เว้ยอา
เกมอะไรวะ
เป็นแบบรายการนึงแล้วเขาถามคำถามมาว่าฟุตบอลโลกถ้วยอะไรเก่าที่สุด
ถ้วยอะไรเก่าที่สุดหรอถ้วย FA ครับ
โอ้ย FA ครับนะ
ครับ
เอานี้เลยนะตอบอันนี้เลยนะมั่นใจปะเนี่ย
ครับ กูรู้กูดูบอลมากี่ปีแล้วไอ้ดิว
นักเตะที่ดังที่สุดคนปัจจุบันชื่ออะไร
แบ็คแฮม
คนปัจจุบันชื่ออะไร
แบ็คแฮม
โอ้โหดีอยู่ได้
โอเคเก่งมากเพื่อนนี่แหละ FA ครับ
FA ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้วย FA เป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุด
งั้นกูปรุงรสแล้วนะปรุงรสแล้วนะ
ครับ
ปรุงรสปรุงรส
น้ำตาลปี๊บนิดนึงรู้
ไม่ไหวแล้ว
ปะการังเป็นพืชหรือสัตว์ทะเล
สัตว์เป็นสัตว์
แต่จริงพืชทุกพืชก็มีชีวิตหมดเลยนะเขาสามารถเติบโตได้เขาสามารถให้
มันมีปะการังที่สามารถกินปลาด้วย
ต้นไม้ก็มีนะ
แต่แค่มันเดินไม่ได้เฉย
ขอตอบว่าเป็นสัตว์
ปะการังเป็นสัตว์ทะเลนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับปะการังคือสัตว์ทะเลไม่ใช่พืชนะฮะ
บอกแล้วเป็นสัตว์ไม่เชื่อ
อะไรนะ
เป็นสัตว์ใช่ไหมกูดูทางบ้านไงกูดูอยู่ มึงไล่สดใช่ไหม
ไล่สดอยู่
ดูอยู่สู้ๆเพื่อน
เดี๋ยวคำถามต่อไปมาช่วยกูด้วยนะโอเคดีมาก
ต่อไปครับ
มารัวๆมารัวๆพี่ป้อง
ทำไปอูดวาง power bank ไว้ไหน
โอ้ย
คำถามคือกำหนดให้วันที่1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ในรัชสมัยใดเป็นครั้งแรก
เอาอีกแล้วเล่นเรื่องสมัยกับกูอีกแล้ว
นี่โดนราชการบ่อยจังวะ
ห้า
เหรอ
ก็ให้ฮาไง
ให้อยู่ใหญ่ไง
ใช่ให้ฮาก็จะแบบว่าเปลี่ยนจากสงกรานต์เพราะสงกรานต์มันร้อน
ให้ฮา
เปลี่ยนเป็นหน้าหนาวแทน
อันนี้มันไพ่เฟสใช่ฮา
ตอบเลย
รัชกาลที่5เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ตอบอันที่1เลย
คำตอบที่ถูกต้องคือรัชกาลที่8
8
ที่หนึ่งเลย
มีคำถามหนึ่งกูชอบคำถามนี้คำถามสุดท้าย lab ลิ้นต้อนรับใช้จมูกถูกันเป็นการทักทายต้อนรับของชาวพื้นเมืองใด
เมาลีครับผม
ไม่เอาเปลี่ยน
เอาอะไรวะถูก
ถูก
ถูก
ถูกเหรอมึงรู้ได้ไงวะ
พื้นถิ่นเขาอยู่ที่นิวซีแลนด์
เอาลิ้นถูกันเหรอ
ไม่ใช่เอาลิ้นสวัสดีกันเลยแล้วก็ค่อยมาแบบจมูกชนกันอย่างเงี้ยเอาแล้วในคลิปที่มันชอบแบบเฮ้ย อันนั้นเขาเรียกว่าเต้นอะไรวะ อะไรกล้าวะ
กล้าดิ
ใช่ฮาก้า
กีตาก้า
อยู่ประเทศอะไรอยู่
เราลองไหมเราลองไหม
โรงพยาบาลดีกว่าว่าแล้ว หาหมอดีกว่าว่ะ
เรสสิ
เอามาคำถามใหม่มาคำถามใหม่กันดีกว่า
ชิมได้แล้วไม่ตอบเลย
เราวุ้นเย็นเราวุ้นเย็น
แล้วตอนนี้นะครับก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3เมนูนะครับต่อไปก็เรามาชิมกันนะครับว่าเมนูไหนจะอร่อยที่สุด
กรรมการครับคะแนนเนี่ยมาจากรสชาติอย่างเดียวหรือหน้าตาด้วย
คะแนนมันทั้งสองอย่างเลยทั้งรสชาติด้วยแล้วก็หน้าตาด้วยครับ
แล้วจากการตอบคำถามนะครับ
ไม่มีผลครับถามแค่แบบว่านี่เฉยๆใช่ใช่
ดีนะไม่มีผล
ไม่มีผล
เป็นกิมมิคอ้าวแล้วแข่งกันใครทำเสร็จก่อนก็ชนะไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นกรรมการไงครับผมก็เอาแค่นี้
ฟังดิฟังกรรมการดิ
อย่าเถียงกรรมการดิ
ใส่ช้อนคนละอันนะไป
ช้อนคนละอัน
กูไปรายการอื่นเนี่ย
เลือกชิมไหนก่อนเลือกชิมไหนก่อน
ใครเสร็จก่อนเสร็จหลังนับก่อน
เสร็จก่อนนู้นก่อน
เสร็จก่อนไหนเสร็จก่อนไหน
ต้มยำเสร็จก่อน
แล้วต่อมาก็
ลองมาอันนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยไว้ไกลก็ได้
ฮัลโหลยายนง
งั้นชิมมันนู้นก่อนนะ
เรามาชิมอันนี้กันก่อน
อุ้ยมันเป็นวุ้นจริงนะเว้ย
มันเป็นวุ้นเลยอ่ะ
ของจริงอ่ะดุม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 เลยอ่ะเหมือนพุดดิ้งอ่ะเหมือนพุดดิ้งอ่ะ
จริง
โอ้ยโคตรเผ็ดจอดกว่า
วุ้นเผ็ดเหรอ
วุ้นเผ็ดไม่ใช่วุ้นเป็ดนะวุ้นเผ็ดใส่เยอะ
ลุงแซ่บป่ะลุง
แซ่บนะแซ่บนะ
มันเย็น
มันไม่ชินนะไม่ได้
ไม่
ไม่เข้าไม่เข้า
รสชาติดีแต่ว่าไม่ควรเป็นวุ้นอ่ะ
ไม่ได้เลยรสชาติดีแต่ texture ไม่ได้เลย
มันจะอารมณ์ไหนวะเฮ้ยอยากเคี้ยวน้ำซุปร้อนนะวันนี้
อยากเคี้ยวน้ำซุปร้อน
อยากเคี้ยวน้ำซุปร้อน
เขาไม่ได้อยากซด
อันนี้ไม่เหมาะ
ตกรอบ
ตกรอบ
ตกรอบเลยตกรอบเลย
ไปฮัลโหลขาหมูพวกนี้มีวุ้นนี้จริงๆอยู่แล้วนะครับ
อยู่แล้ว
ไปตามร้านค้าอะไรที่สั่งได้คนเวียดนามชอบกินกันใช่ไหมเวียดนามชอบกินเพราะอะไรเขาหนาว
เขาหนาวเขาไม่ใช่ตู้เย็น
ถนอมอาหารด้วย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อันนี้เข้า
เฮ้ยดี
มันหวานด้วยไง
กินกับข้าวได้เลย
อันนี้เหมาะ
อันนี้เหมาะ
มันเป็นรสชาติหวานอย่างเดียวใช่ไหมมันเลยเหมาะกันเป็นวุ้นอันนั้นมันมีเปรี้ยวเผ็ด
ไอติมอะไรอย่างเงี้ยไอติมมันร้อนก็ไม่มีใครกิน
ไม่มีมันละลายหมดดิ
ไอ้แต่มีไอติมทอด
ทอดก็เย็นอยู่ดี
แต่ข้างในเย็นเนี่ยข้างนอกร้อน
ก็เย็นเย็นอยู่ดี
แต่มึงอย่าไปเถียงมันเถอะ
<laughs>
มึงแล้วเนี่ย ที่บาย
ยังไม่ทุ่ม
อ่ะอันนี้อร่อยนะอันนี้ผ่าน
เต็ม10เต็ม10
เต็ม10เต็ม10ให้กันเท่าไหร่เนี่ยสมมติอ่ะ
เต็ม10
ให้10เลย
ให้10ให้10
ให้10เลยเหรอ
เฮ้ยเหมือนนี่เลยนะที่กินก๋วยเตี๋ยวเรือสุดท้ายแล้วก็ติดตบด้วยเนี่ย
ขนมด้วยขนม
มันเสียมันบูด
เพราะมันเปรี้ยวด้วยเลยมั้ง
กลิ่นต้มข่าไก่แต่ว่าต้องเคี้ยวอ่ะ
มันเหมือนบูดมันเปรี้ยวอ่ะอ๋อแสดงว่ามันไม่เหมาะกับของเปรี้ยว
เหมาะกับหวานอย่างเดียว
สรุปนะครับก็คือพะโล้รอดอันเดียว ที่เหลืออย่าไปหาแดกอย่าไปหาทำกันเลยไม่ดีเลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมเราต้องเครียดขนาดนี้วะ
มันไม่สำเร็จอ่ะมันแล้วเขาแกะกุ้งกินซะละเอียดเชียว
สองตัวเลยเหรอ ยังไว
โอเคเรียบร้อยนะครับกับ3เมนูวุ้นนะครับก็คือรอดอยู่อันเดียวอร่อยอยู่อันเดียวซึ่งมันมีมาอยู่แล้วแหละ ทำอยู่แล้วที่เหลือลองทำแล้วมันไม่รอดนะครับผมอย่าลืมติดตามดูนะครับว่าเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโอฮาน่าด้วยนะครับคุณกดนะได้อีกว่าแล้วก็ อาณาจักรจักรวาลโอฮาน่านะครับผม Multiverse โอฮาน่ามีหลายๆช่องมากนะครับถ้าเบื่อโอฮาน่าก็ไปดูนู่นเลยนะครับ
ร้านค้ามี
ใช่ร้านค้าก็จะมีร้าน
เร็วๆนี้เอ้าโอฮาน่าช็อปอาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้
อ๋อโอฮาน่าช็อปนะครับอาจจะมีในเร็วๆนี้นะครับ
มีหน้าร้านนะแต่นี่มีหัวร้านนะ
ใช่
เดี๋ยวโอฮาน่าช็อปจะมีหน้าร้านแล้วสมมติมีหัวร้าน
เย้
ดีด้วยครับ
กูก็ยืนให้พวกมึงครับผม
ไม่ตบมือทำไมเรา
ไม่รู้ขับรถผ่านๆมีใครเคยมองว่าเป็นวัดธรรมกายไหม
ไม่นี่ไอ้ภูเขาอะไรที่เป็นสะดือของโลกอะ สะดือของโลกอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับถ้า
ชอบคลิปนี้
ชอบคลิปนี้
ชอบไหม
ชอบคลิปนี้
ไม่ชอบไม่ชอบพวกมึง
ชอบคลิปนี้นะครับก็กดแชร์ไปเรื่อยๆกดไลค์ไปเรื่อยๆครับอย่าลืมดูพวกเราต่อไป
กดไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ถ้ามึงชอบมึงดูอยู่
เหมือนเกมแมวอ่ะกดไปให้ประเทศ
แล้วไปเบื่อตอนไม่กดไอ้ตอนกดออกพอดีอ่ะ
ไอ้พริกมึงอ่ะไม่น่าทักให้กูแบบไม่มั่นใจ
เขาเครียดเลยเนี่ย
กูว่ามึงสวัสดีแล้วจบแล้ว
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
O H A N A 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 O.